โอเค สวัสดีค่ะแล้วเรามาเล่น Brookhaven กับอิงฟ้า ถอยหลังมานิดหน่อย ตามมา โอเคจ้า โอเคเลยจ้า โอเค ไปเราด้วยเราด้วยอีฟ้าอืมรถจู่เลยเนี่ยนั่ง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  นั่ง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  โทรศัพท์ขึ้นมา นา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 สไปเซชิ เออหลุดหลุดตกรถ ฮะทำคอนเทนต์ โอเค โอเค มันเหมือนเป็นศูนย์เคอะ โอเค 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 โอ้โอ้ อืม ไม่งงอ่ะ อิงฟ้าแบบสีน้ำเงินแบบสีมาจากไหน ไปเติมน้ำมันก่อน โอเคจ้า โอเคจ้า โอ้ my god โอ้โหโอเคจ้า โอเคจ้า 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 ไปเติมน้ำมันก่อน ใครเป็นคนเติมให้ล่ะ เก็ตจอดรถใกล้ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวขโมยรถเลย อ่ะ เติมน้ำมันไม่ได้ มันเติมน้ำมันไม่ได้นะ ไม่ใช้แบบนี้ เอากด กดแล้ว กด ขับไอ ไม่ฉันจะเปิด ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ ว้า ว้า เอา เอาเอาหลังคาออกไหม อะไรเนี่ย ด้านหลังอะไรเนี่ยเปะ นั่งนี่ใช่ ดูโทรศัพท์ก่อนโอ้ต้องลงมานี่เออ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ ซื้อของก่อน อ๋อเปลี่ยนรถอ่ะตรงนี้ไม่ตรงนี้เอาตรงนี้ มีที่ไหมตรงนี้นั่งได้ไหมตรงนี้นั่งไม่ได้เหรอ ฮะ เฮงฟ้าแกพิมพ์แต่อะไรมา ปะ อ๋อกำลังบอกไปกันใช่ ไปกันนะฮะ ฮะ รถสปอร์ตหรูหราโอ้โหโอ้ นี่อะไร คุณต้องขับรถอยู่คุณต้องขับรถอยู่อ่ะคืออะไร มันบอกว่าคุณต้องขับรถอยู่เอ้ย เป็นดักกลัว อิงฟ้าแกอยู่ไหน อิมอิม ว่า ว่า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  ซื้อรถใหม่กะ รถ รถโดนทิ้ง วู้อันนี้เอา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 อันนี้ ชื่อยศใหม่งาม งามงาม ข้ามถนนข้ามถนนไปได้เปล่า หนูต้อง
ฮัลโหลเก็บยัง ไม่ได้การบ้านลูกไม่มีลูกคนเรียนไม่ได้เสร็จแล้ว
ไป let's go ฮ่า อิงฟ้ากวนมืออิงแกอิงฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดฟังใหม่
ไปไป let's go อ่ะ นี่ไงไปทะเบียน <laughs> ไปไปทะเบียนรถของอิงฟ้า นี่ชื่อ ชื่อของอิงฟ้าอุ้ยตามไม่ทันเลย S <laughs> อิงฟ้าขับดีๆ อิงฟ้ายังเป็นอะไรเนี่ยดีเด้ อ่ะตกรถตกรถตกรถฉันตกรถ เอ๊ะ โอเค ดูโทรศัพท์รอ ดูโทรศัพท์รอเลยโทษโทษโทษ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปะเอะนาเป็น ไร ไม่แค่มันดูกระตุกกระตุกอะ ไม่เป็นไร ทำไมแค่มันดูกระตุกจัง ไม่เป็นไร ปรมปรมปะตะปิมปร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 มปะตะปิมปรมปรมปะตะปิมทาลาเลโลทาลาไรปรมปรมปะตะปิมปรมปรมปะตะปิมทาลาเลโลทาลาลาปรปรปะทะพิมปรพิมพาทาพิมทาลาเลโลทาลาลาพรมพรมพัทพิมพุมพุมพัทพิมทาลาเลโลทาลาไป โอ้ขับมาจนจะเช้าอยู่แล้วโอ้เรือจะเกิดใกล้กว่าจุดนี้อ่ะเรืออ้าวเอาหุยนี่ไงเรือเกิดแล้วจะขึ้นกันเลยอ่ะเออใครอ้าวไม่คิดว่าตัวเองถามว่ากินเนื้อตลาดหรือยังไปป้าใครล่ะมีคนมีคนเป็นคนญี่ปุ่นสองสามคนหนูต้องเรียกพี่ว่าไงปะโทษโทษปะทำไมแอบเมื่อเมื่อมาบอกเหตุผลมามามามิคนขอโทษใช่ไหมจะขับเล่นใช่ไหมเนี่ยขับเล่นชัดๆโอ้โอ้ my god เงี้ยวอ่ะแล้วเราว่ายน้ำไม่ได้อ่ะหัวมิดแล้วอ่ะได้แค่นี้หรอไอเรือเรือเรือสปอร์ตอ่ะวันนี้เรามานั่งเรือสปอร์ตกันนะคะเรากลัวเธอปกป้องเราได้ไหมเราไม่อยากให้คนมาขอเราเป็นแฟนนี่ Oh my god เนี่ยเนี่ยอ่านตรงนี้ยังดูว่าเดี๋ยวเราปกป้อง จะถึงไหม ไม่รู้ ไม่ไม่หรอกอูลุงทะลุ ไม่รู้ ไม่รู้ ก็แกขับเล่นเนี่ย มาขับลงน้ำไม่ได้ อะ อิงฟ้า